สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับร้านเพชรไพฑูรย์พระเครื่องนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะครับผมอ่าผมขอนำเสนอนะครับอ่าเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมสภาพน่ารักนะครับ สภาพใช้สึกช้ำมาเลยนะครับผมอ่าสภาพใช้สึกช้ำมาเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับบางเจี๊ยบเลยครับผม กับเหรียญจอบนะครับเหรียญจอบหลวงพ่อเงิน พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ อ่าสำหรับองค์นี้นะครับอ่าผมขออนุญาตเปิดราคาไว้ก่อนเลยนะครับผมผมขออนุญาตเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพัน บาทครับผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับผมอ่าสามารถโทรมาสอบถาม inbox ข้อความทางไลน์มาได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวน้องจะลงกล้องให้ดูนะครับผม นี่นะครับอ่าห่วงนี้ไม่ใช่ห่วงเดิมนะครับอ่าเป็นห่วงน่าจะเป็นเจ้าของเดิมนะครับเขาคือ มันหักนะครับเขาน่าจะเชื่อมใหม่นะครับแต่ ห่วงจริงๆไม่ใช่แบบนี้นะครับอ่าย้ำนะครับห่วงจริงๆของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานไม่ใช่แบบนี้เจ้าของเขาน่าจะอาร์คมาใหม่นะครับอ่าอาร์คมาเพื่อห้อยนะครับนี่นะครับเป็นการเชื่อมเงินนะครับอ่าเชื่อมเงินเก่านะครับ อ่าเดี๋ยวไล่ดูเนื้อหานะครับนี่นะครับ โอ้โหสึกเลยครับองค์นี้สึกนะครับแต่ยังน่ารักอยู่นะครับอ่าใช้มาผ่าน ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนนะครับองค์นี้อ่า กระแสเนื้อก็จะเป็นเหลืองอมเขียวนะครับผมกระแสเนื้อก็จะเป็นเหลืองอมเขียว นี่นะครับผม ผมพยายามจะ ลงกล้องให้ชัดๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าน่าจะได้ประมาณนี้ครับผม นี่นะครับอ่าเนื้อก็จะออกเหลืองอมเขียวนะครับอ่า ข้างในลึกนะครับข้างในหูซอกหูลึกนะครับอ่า โอ้ใช้มาสุดๆนะครับ ลงกล้องค่อนข้างจะยากนิดนึงครับนี่ครับนี่นะครับ นี่นะครับพระองค์ใหญ่ล่ำนะครับพระองค์ใหญ่ล่ำ แต่เนื้อหาก็คือเนี่ยสึกสึกเลยละครับสึกองค์นี้สึกสุดๆนี่นะครับผมนี่เป็นไงครับ จัดจ้านนะครับเนี่ยดูซอกแขนซอกขาซอกหูนะครับนี่ครับ ลึกนะครับลึกชัดกระแสเนื้อก็เหลืองอมเขียวอ่ามีตะกัน เขียวๆขึ้นคือเกิดจาก การสะสมคราบเหงื่อใครนะครับนี่ นี่ดูขอบข้างนะครับนี่ขอบข้าง ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ใช้ช้ำมาพอสมควรแล้วไม่สมควรนะครับคือช้ำช้ำมาเยอะเลยแล้วครับ นี่นะครับแต่ก็ทำให้พระดูง่ายดีนะครับอ่า พระดูง่ายดี แอปนึงนะครับ กล้องไม่โฟกัส อ่า นี่ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เขาเชื่อมมาใหม่นะครับ อ่า ไม่ใช่ห่วงเดิมนะครับ เขาเชื่อมมาใหม่นะครับผม นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ อ่า สำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่ศึกสภาพศึกองค์นี้นะครับ อ่า ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับผม สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับ หรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาที่ ที โอ โอ เอ็น ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับผม อ่า สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม อ่า สามารถมาสอบถามพูดคุยขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวลองลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ อ่า นี่นะครับ โห เป็นไงครับ เนื้อหามันมากครับ องค์นี้มันครับ อ่า สำหรับคนที่ชอบพระหลวงพ่อเงินนะครับ อ่า องค์นี้ไม่ควรพลาดนะครับผม องค์นี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนี่ครับ อ่า ย้ำนะครับ อันนี้หูห่วงนี่คือเขาเชื่อมมาใหม่นะครับ อ่า หูห่วงเหรียญจอบไม่ใช่แบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นหูในตัวนะครับ มันน่าจะหักนะครับ แล้วเขาก็เลื่อมไอ้เชื่อมเชื่อมใช้อะครับ ห้อยเปลือยมาพอสมควรเลยครับ นี่นะครับ กระแสเนี้ยพระเหลืองอมเขียวก็ดูง่ายดีนะครับ นี่เนื้อหาจัดจ้านนะครับผม เนื้อหาจัดจ้านนะครับผม อ่า สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับ ชอบสนใจหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับ หรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาที่ ที โอ โอ เอ็น ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับผม อ่า สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม สำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ อ่า ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันกับ อี พี ต่อไปนะครับผม อ่า อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับผม อ่า สำหรับ อี พี นี้นะครับ อ่า สวัสดีครับผม แล้วพบกันกับ อี พี ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ